คิดว่ามันก็ต้องมีเครียดแหละเพราะว่าหนึ่งความคุณแม่มือใหม่อะเนาะหลายคนก็คือจับจ้องใช่ไหมแล้วมันก็มีเรื่องเรื่องเบื้องหลังที่เรารู้กัน แต่ว่าก็จะมีแบบสิ่งที่เขาอาจจะตกใจนิดนึงก็คือตัวของคุณสามีที่เขาไม่ใช่คนในวงการอ่ะจะงงนิดนึงว่าโอ้มันแบบ มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ก็ message ไปบอกก็ก็ message ไปเออมีอะไรแบบเอาก่อนแล้วมีอะไรบอกได้ตลอดอะไรเงี้ยคือ เหมือนกับที่บอกตอนนั้นเลยนางมีภูมิคุ้มกันที่ที่ที่เลิศอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นางรู้ตัวว่านางทำอะไรอยู่แล้วก็เพื่อนรอบข้างของไอทุกคนก็เหมือนเราก็พร้อม
เลิศอยู่แล้ว
support อะเนาะเออแต่ว่าก็จะมีแบบอ่ะสิ่งที่เขาอาจจะตกใจนิดนึงก็คือตัวของคุณสามีที่เขาไม่ใช่คนในวงการอะ
นางงข่าวเยอะ
ใช่จะงงนิดนึงว่าโอ้มันแบบ มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ก็เมียดัง
เขาก็หมายถึงว่าไอก็เล่าให้ฟังว่าคุณสามีก็รับรู้เหมือนกัน
ใช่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 อืม
เขาก็บอกว่าตกใจกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ป๋อมแป๋มบอก
คือมันตกใจที่ว่ามันเป็นโจทย์มันมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่มันแบบ มันถูกเอาไปพูด ปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากหนึ่งจนแบบมันมัน
โยงไปโยง
นึกออกมันงงมันงงจริงๆเขาฝากบอกเลยว่าแบบไม่ต้องตอบทุกครั้งก็ได้
แต่เราทำไมคะ
ตอบทุกครั้ง ประจำ
ไม่
โฆษกประจำตัว
แต่นักข่าวก็ฝากไปถึงไอว่าคู่เราอ่ะมั่นใจกันนะ
เออ ใช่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 ก็
support นะเออ
โอ้ย คือนางวางแผนไว้หมดแล้วอะมันคือมันเป็นสิ่งที่นางต้องการจริงๆใช่ไหมแล้วก็มันก็มาเป็น step ที่แบบที่ถูกที่ควรอะ
นางโอเคแล้วน่ะเอออย่าไปอะไรกันนางเยอะ
ใช่ใช่ใช่ก็ช่วงนี้ก็เป็นเพื่อนก็มีชีวิตที่ happy
เหลือแต่เราเนี่ยแหละค่ะ
เหลือแต่เราใช่ไหมใช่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 นางตั้งใจจะคลอดที่ไทยแล้วก็เหมือนว่าจะเลี้ยงที่นี่ก่อนมั้ง โอ้ยค่ะดำริของนางเองด้วยว่าว่า อยากไปหัวหินทางเราก็ต้องไปดูเรื่องธุรกิจตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยอ้าไป ซึ่งก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะนอกจากคุณไอเขาอยากร้องเพลงเขาบอกเขารู้สึกเขาอยากร้องเพลงเก้าสิบ เออก็เลยเพื่อนก็เลยเลือกร้านที่มันแบบมีวงสดอะไรเงี้ยอืมเราก็คือไปทำตัวเป็นผู้จัดการวงเรียกคนนู้นคนนี้มาลองก็คือแบบ แต่มันเมาอะเนาะพอสั่งแล้วก็แบบทำทำไมวะ
เราบอกก็ได้ว่าเราเมาเนาะ
ใช่แล้วมันเมาจริง
แต่ว่าหุ่น
entertain หรือเปล่า
entertain entertain แล้วแบบ เยคุณไอเขาก็เลือกร้องเพลงนี้
เพลงอะไรเอ่ย
ดิฉันก็บอกว่าให้เขาร้องวิยดาร้องอะไรอย่างงี้ไปใช่ป่ะ
อ่าวิยดา
ใช่นางก็อีท่าหนึ่งนางไปร้องเพลงเอ่อเขียนไว้ข้างเตียงอ่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจเนี่ยนางก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันยืนเนี่ยฉันก็บอกว่า มึงก็เลือกเพลงก็เป็นร้อยเป็นเป็นพันเพลงนะมึงก็เลือกเพลงล่อ
อ๋อที่มาก็คือ
ล่อข่าวเลยแล้วเกินนะจ๊ะอย่างนี้เป็นต้น
สรุปไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สามีเขากลับมาด้วยไหมคะรอบนี้
ยังไม่กลับค่ะยังไม่กลับ
เราเป็นไงคะในฐานะเพื่อนที่แบบเห็นตั้งแต่แบบ day one ที่แบบว่ารู้ว่าตั้งท้องจนตอนนี้แบบว่าเห็นพัฒนาการ
ที่รู้ตั้งแต่หมอดูทายว่าเขาจะมีคู่
ก็ ก็ช่วยให้เพื่อนมีความแบบให้เขามีภาวะตั้งครรภ์ที่มีความสุขเออดีกว่า
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ